รู้ไว้ไซว่า ใส่บาแบกหาม รู้ไว้บางทีมันจะไม่มีปัญหากับเรา ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้รับดูรับชมคลิปต่อไปของเกษตรตามใจนะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็จะได้เป็นกำลังใจของเกษตรตามใจต่อไปนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร วันนี้เกษตรตามใจจะ ให้มาดูนะครับ คือการ ย่ำฟางย่ำอย่างไรให้มันง่ายนะครับ หรือไปล้มต่อปีเนี่ย เราจะไปย่ำอย่างไงให้มันง่ายนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร เราจะไปย่ำอย่างไรให้มันง่าย ในเมื่อรถเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ผมให้ดูรถก่อนนะครับ อันนี้ก็ KRT นะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ก็มีคนใช้กันเยอะนะครับ ผมเข้าไปเห็นใน YouTube ที่เขาขายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมีคนดูกันเยอะแล้วสนใจเยอะนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นก็เห็นรถเก่านอกจากญี่ปุ่นก็มาเยอะนะครับ แต่ตอนนี้สักเบาละนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดี ขายกันไม่ค่อยได้หรือไงก็ไม่ทราบนะครับ ที่สำหรับรถเก่าญี่ปุ่นไหมอันนี้เข้าที่เกษตรตามใจเห็น มันมีน้อยลงนะครับ เมื่อก่อนนี้เยอะเยอะนะครับ เมื่อก่อนนี้เยอะ แต่ทีนี้ให้มาดูนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร อันเนี้ยมันจะเป็น ตัวช่วยที่เราได้ดีเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ย นะครับ ก็บางที ผมก็เคยคอมเมนต์ไปอยู่นะครับท่านผู้ชม เคยคอมเมนต์ไปอยู่ที่เขาขายรถเนี้ยนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าราคาถูกและถูกเยอะนะครับ เนื่องจากรถเก่านอกมาตีนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ เมื่อก่อนราคาเป็นแสนอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ถ้าเบ็ดเสร็จ สองหารนะครับหารหลังนะครับท่านผู้ชม หารหลัง สามถ้าของมาจริง ๆ มันจะมีคาดติดมาด้วยนะครับท่านผู้ชม คาดนะครับคาดติดมาด้วย ถ้าเป็นของมาเดิมๆถ้ามันครบชุดของเขานะครับท่านผู้ชม สี่คือใบดันหน้านะครับท่านผู้ชมคือใบดันหน้า นะครับ ถ้ามันจะมีครบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเกษตรตามใจเคยได้ ทำคลิปไว้หลายครั้งละนะครับ อย่าลืมว่าตัวเนี้ยนะครับท่านผู้ชมล้อเหล็กเนี้ยล้อเหล็กเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับสำคัญมากเลยนะครับสำหรับที่เล่นล้อเล็ก รถเล็กนะครับล้อเหล็กนะครับ แล้ว ผมจะมาให้พูดให้ฟังอีกคลิปนี้อีกทีนึงเผื่อใครไม่ได้เห็นตรงนั้นนะครับ เนื่องจากถ้าเราไม่มีล้อเหล็กเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แค่ไซส์ยางเขาเนี้ย หน้ายางเขาน้อยหน้ายางเขาเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นการเกาะติดดินเนี่ยเขาจะฟรีมันมีน้อยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร มันมีน้อยนะครับ อันนี้ควรมีให้ครบนะครับ แต่มีอีกรุ่นหนึ่งเขาเรียก รุ่นอะไรนะผมก็ลืมไปนะครับมันจะมีกระบอกยกตัวเนี้ยนะครับท่านผู้ชมที่ยกตัวของเขาเนี้ยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีไฮดรอลิกยกอยู่ข้างเขาเนี้ยผมก็ซักจะลืมนะครับมันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนั้น มีกระบอก ไฮดรอลิกยกตัวช่วยเนี่ยนะครับในเมื่อเราเปลี่ยนล้อหรืออะไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีอยู่อีกรุ่นหนึ่ง เฉพาะรุ่นนั้นนะครับ แต่ราคาค่อนข้างจะก็สูงสักกว่ารุ่นนี้สักนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชม แต่ทีนี้เทคนิค การย่ำนะครับ การย่ำฟางเนี่ยรถเล็กอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ล้อหน้าเขาเล็กนะครับเนี่ยแค่4 นิ้วนะครับ แค่4 นิ้วเองท่านผู้ชม แล้วแค่4 นิ้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร4 นิ้วเนี่ย ล้อเนี่ยถ้าไปเป็นหน้าหลุมนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรอันนี้ผมให้ดูกัน อันนี้แต่มันยังไม่ นั่นนะครับแต่ให้ดูภาพโดน ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วมันจะไป ฟางมันจะมาหนุนหน้าล้ออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะหนุนหน้าล้ออย่างนี้ในเมื่อไปเจอหน้าหลุมแล้วก็ไปเจอที่ ฟางเป็นก้อนนะครับที่ฟางเป็นก้อนท่านผู้ชม มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วในเมื่อขับเคลื่อน2 ล้อนะครับ ล้อหน้าเขาเนี่ยแค่กิ้งไปนะครับมันไม่ได้ช่วยตะกุยนะครับท่านผู้ชมนึกออกไหมคนเล่นรถ ก็ คงคิดออกคงรู้นะครับคงรู้ท่านผู้ชม อันนี้มันใช่แค่ล้อหน้านี่ใช้ประคองแล้วมันแค่กิ้งไปเฉยนะครับถ้าขับเคลื่อน4 ล้อเนี่ยมันจะช่วยกันตะกุยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะย่ำนะครับ ย่ำให้มันง่ายนะครับเทคนิคให้มันง่ายท่านผู้ชม ให้มันง่าย คือให้เราย่ำ ขวางตอย รอยรถเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ย่ำขวางรอยรถเกี่ยวนะครับ อย่าไปย่ำตามรอย อย่าย่ำยาวตามรอยฟางนะครับ อย่าย่ำยาวตามรอยฟางเดี๋ยวเกษตรตามใจจะให้ดูนะครับ ถ้าย่ำตามรอยฟางเนี่ยนะครับยิ่งลำบากเลยนะครับยิ่งลำบากเลยเนี่ยฟางหนาๆอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ยิ่งลำบากนะครับรับรองว่าดันหน้าล้อหนุนหน้าล้อแน่นอนนะครับ นี่พอจะให้ดูนะครับท่านผู้ชม ต้องขวางนะครับขวางอย่างนี้นะครับอย่ายาวลักษณะตามนี้นะครับคงเห็นฟางละนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ให้ขวางอย่างนี้อันนี้ เกษตรตามใจทำทดลองให้ดูหน่อยเดียวนะครับ ให้รู้หน่อยเดียว มันจะเป็นไปลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราขวาง รอยฟางไปอย่างนี้นะครับ อย่าเอายาวตามอย่างนี้นะครับ มันจะมีข้อดีนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หานหน้านะครับ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะครับ ผ่านหน้าเนี่ย ถ้าฟางค้างตออยู่เขาจะไปช่วย ดันฟาง ลงจาก ตอฟางลงที่รถเกี่ยวพอดีนะครับท่านผู้ชม อันนั้น มีหลายท่านหลายคนนะครับ ที่ได้สอบถามเข้ามา ไม่ใส่ได ดันหน้าได้ไหมให้ใส่นะครับท่านผู้ชมให้ใส่มันจะดีกว่านะครับ ให้ใส่ แต่ถ้าเราไม่ใส่ ใบดันหน้าเนี่ยมันจะไม่ไปช่วย เอาฟางลงรอยรถเกี่ยวให้เรานะครับ แล้วถ้ามันไม่มีเนี่ยถ้าไปติด นั่นเดี๋ยวมันก็ จะไปฟางจะเข้าไปอยู่ที่ตรง ตัวที่เราใส่ใบดันหน้านะครับท่านผู้ชม อันนี้คือเทคนิคนะครับทำง่ายๆนะครับท่านผู้ชมมันจะไม่มีปัญหาเรื่องยากมันจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ แม้แต่รถใหญ่ ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะง่ายง่ายมากนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร นี่แล้วให้มาดูนะครับ อันนี้เกษตรตามใจย่ำเสร็จแล้วนะครับ อีล็อกนี้อีบิ้งนี้นะครับเนี่ยก็คือต้นไม้นี้นะครับท่านผู้ชม ย่ำออกมามันเป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ที่จากให้ดูต้นคลิปไปนะครับท่านผู้ชม นี่ออกมาอย่างนี้นะครับ แม้แต่ว่า เราจะไปย่ำ หมักอีดิดอีเด้งก็แล้วแต่นะครับ หรือหมักฟางหรือไม่มีอีดิดอีเด้งหรือหมักฟางเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ย่ำเสร็จ อันนี้รถเล็กนะครับรถ KRT นะครับ อันนี้ก็ทำงานออกมา ในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ว่ามันจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ เหมือน <coughs> เกษตรตามใจให้ดูไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมในเมื่อฟางลักษณะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เผานะครับ ไม่ได้เผา ท่านผู้ชม อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะ เกษตรตามใจย่ำไปได้ หน่อยนึงละนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับผ้าฟางหนาๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ลักษณะอย่างนี้นะ ผมไม่ได้เผาเลยนะครับ พอย่ำเสร็จมันจะออกมาในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับ การย่ำหมักฟางหรือเทคนิคการ ย่ำต่อปีล้มต่อฟางหมักอีดิดอีเด้งก็ตามนะครับท่านผู้ชมถ้าเราเข้าใจแล้ว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยาก เหมือนที่เราคิดนะครับ